โอ้ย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  cinematic
โอ้โห ก็คือ
ทำไมต้องเล่นอะไร
เล่นบัตรมาเธอร์ มึงเหอะ
ใช่ไปให้พ่อวานเล่นดีกว่า
ป้า
อะไรนะเจมส์ด้านซ้ายคือทำไมนะ
ด้านซ้ายคือเล่นแล้วน่าจะได้เลยนะ แต่ขวามันสุ่ม1 ใน 3อะ ทำไม
ว้าว
ทางขวามันว่านน้อยอะ
ไม่มีอะไรเล่นได้เลย เน้นเสียงด้วย
แคปรูปแคปรูป
ฮูดวิง
ไม่มี
ฮูดวิง
ฮูดวิง
โอเคฮูดวิงฮูดวิง
เหรอ
วันต้องปัก ด้วย skill 1และ stun ด้วย skill 2 combo ในตัวเอง
มันต้องมีต้นไม้อ่ะ skill 2
โห เราต้องซื้อต้นไม้ด้วยปะ
ฮะ
Dire victory.
One less ancient for Radiant, bringing them to a total
เลดคิงตัวตกแพทที่
เฮ้ย
4.35ไม่มีใครหยิบเลย
โง่ไง ถึงไม่ได้แชมป์มึงไง
โชว์ก็หน่อยดิ
Dire victory.
มาแล้ว
เหลือไอ้ท็อป น่าจะไปเคลียร์หัวอยู่
อืม
Lion ไกด์มี
ท็อปเล่น Lion เหรอ
ใช่
Lion กลางไปดิว่าคาถาฟ้าเลย
กูไม่เคยแล้ว Lion support อยู่แล้วไปก่อนเลยคนแรก ฉี่แป๊บ
โอเค
สรุปจะ patch ใหม่อัปเดตอะไรก็แพ้เหมือนเดิมเว้ยอะไรวะน่ะทีมนั้น โอ้โห พระเจ้าช่วย
ตายไปได้ตายตั้งแต่ตอนนี้เลย เปิดเลย
ฮัสก้า ถามจริง
โอ้แล้วมันรีบซื้อ อาคาน่าจัดอะ
เฮ้ยหรือกูจะมีวันชนะจริงๆวะ
จะแพ้ยังไงก่อนแต่นี้
โอ้เอาแบบไหนก่อนเดีย <laughs> อยากเห็นซากกูแบบไหนอะ เฮ้ยแต่ลั่นวาจาไปแล้วไปกลาง ผมจะรับผิดชอบหน้าที่นี้ดีที่สุดครับ
สู้
All right, get ready. Yes.
โอ้โห ไกด์เลนกลางโคตรง่าย มีของแค่6ชิ้น 1 2
ตาแดง
3
ฟ้า
4
บิง
5 6ไอ้
เล่น
ออกนะ ง่ายขนาดนี้ไอ้
เล่นแบบไหน
ออก Veil of Discord ได้ปะ
ออกเวลดิสคอร์ดได้ปะ
ก็ยิง
ไม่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  คุณจะไม่เห็นผมโผล่มาจากจอ คุณเล่น Lion แบบ sniper
ไปเลย Lion ใส่โล่ให้แล้ว
กูเหรอ
Side.
เอ้ย
stun ดิท็อป stun stun
เจ็บเออ
เออเป็นเลิกงามยามดีมึงเก็บรุนเนี่ย
สายมูก็ต้องใช้แล้วอะตอนเนี้ย
ไม่แย่ง first blood ด้วยมันไง
เป็นไงมึงได้ first มึงได้เก็บ rune
โอ้โห
ไอ้
ดีแล้ว
แล้ว
เหี้ย
พี่เจนได้
Lion
เอา อะไรมาแพ้วะ
first blood
คือมึงจะกดดันกูกันไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะกูเจอฮัตก้าเนี่ย
อาคาน่าใหม่นี่ดีนายใหญ่เลยนะไอ้
มีผลมีผลมีผล
อ๋อ
ดีนายหมดเลยว่ะว่า ถอดแท้ว่ะ แพ้อะไร wave แรกไม่เหลือสักตัวไอ้สัส
พี่อย่าพูดความในใจออกมาดิ ผมก็คิดแต่ผมไม่พูด
เย้ wave แรกไม่เหลือสักตัวเลยว่ะ
เอา
ดูดีนะแก
เหลือแต่มึงนั่นแหละ ก็แค่ช่วงนี้แหละ เดี๋ยวพอไอ้เลดอนิเมะอาละวาดก็อีกเรื่อง
อันติเมทเหรอกูว่ามันสู้ใจโลไม่ได้ว่ะ
สู้มึงไม่ได้เว้ยออกคาถาแดง
Might want to look into your bottom tower.
เลิกเอา กูโผล่มาทุกรายการได้เปล่าวะ
โอ้มันดูด damage พี่หมดแล้วว่านไม่เหลือ
แค่นี้เราลองแล้วป่ะ ไอ้โง่กูมีขวด
ไอ้เหี้ย
ท็อปเอา rune ปะเนี่ย
ท็อปไม่เอา
มึงเอาอะไรมั่งอ่ะ
ไม่เอาอะไรเลย
ปัญหาคือตรงนั้นแหละ โอ้โหพี่แกเลเวล6แล้วว่ะ อยากกระโดดใส่กูละสิ กระโดดจริงเหรออย่า
เก็บ stun เอาไว้ไง
ใครเอ็มกัน let's go ข้างบนมีใครบ้างวะ
มี Enchanted
ตีไปก่อน2 ที 3 ที 4 ที
เขามาแล้วเขาคนนั้น อยากจะโดดสินะมันอยากจะโดดสินะ ยากอะดิน้อง
แล้ว Lion อะไรมานาหรือแค่นี้วะ
เฮ้ยเขาจะวิจารณ์ Lion กูอะคิดว่าไง
โดนติวอ่ะ
โอ้ my god มีการโซนลูนนี่
Radiant might want to haul some ass down.
เฮ้ยเรามาแกล้งพี่ท็อปทำไมอ่ะ
โอ้มาอีกแล้วก็
สบายแล้วกูในกลางว่าง
แล้วไม่กลางแตกแล้วอ่ะ
คิดว่าไงอะ
แพ้เลน
ต้อง
ฮัสกี้ไปบนนะเห็นใช่ไหม
เห็นจ้ะ
ว้า
เฮ้ย มึงโหดจังอะ
ไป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 
ขออีกหนึ่งที
ตามสแต็กแล้วครับผม
Look at those structures. Woo, 45.
เฮ้ยเอาวันเฮ้ยเกือบ โอ้โอ
เจมมาเก็บนี่
โอ้ ฉันเหมือน
เหมือนอะไร
คนตาย
ใบนะใบแม่งใบแม่ง
แลกกันไป
เจม
ถอยเลย
โดนสแบบโดยอาคาน่าสดชื่นโว้ย
ถอยเหรอ
เจอกันอีก80วินาทีข่าว
นานจังอะออกบิงยัง
ว่าอาจจะไม่เห็นเราบิงทั้งเกมเลยก็เป็นได้
I mean, if this is an insurance scheme, say no more.
เฮ้ยทำไมมันห้าวจังเลยวะฮะ
ฉีดเลยเพื่อน
จวบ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 
ฉีดเปิดไปเลยก็ได้ได้สแต็กอยู่ดี บักหำ
มึงไม่กลัวเหตุคาดไม่ถึงบ้างเหรอวะ เจอกันดี60วินาทีถัดไป
แป๊บเดียว
ฮ่าฮ่ามาแล้วไอ้ควาย
ใช่เราจะเดินไปบัตรลัดท็อปแต่ว่าเราทำเพื่ออะไรวะ
ยากกว่าน้องพี่วิ่งเร็วมาก
วิ่งเร็วจริง
<laughs> จะจับผมมายากนิดนึง อุ้ย Lion มีบัตรลัดสุดยอด โยโยโย โย
กลัวว่ะ
กลัวว่ะกูก็กลัว มึงจะโผล่ซ้ายหรือขวาวะโย โยมึงจะได้ตีจนป้อมแตกจริงๆเหรอโยโยโอเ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 ยอย่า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 
กลับไปกลับไป
ยากไอ้น้อง ยากไอ้น้อง
ฉีดดิ
ยากไอ้น้อง เอ้ย วัดบิง
แบบ
โอ้โห
ไม่ต้องยิง
บิงจริงว่ะ
จวบจวบเจออีก20วินาที ซื้ออะไรดีนะ อยู่ สู้ไหมเลเซอร์ไม่อยู่โอ้กูคุยกับใครว่าเขาสู้กันแล้ว
Top tower, I'm only asking because it's being
ฉันจะฉีดแกเองฉันจะฉีดแกเอง
ฉีดดิฉีดดิ เออ
หนีไหมจ๊ะ ฮักก้ามันกำลังจะลุกมาอีกรอบนะ
เมียนตีกูเมียนตี
โอเคโอเค
มันได้เล่นอยู่เออ
Your top tower.
มีอะไรน่าซื้อบ้างเนี่ย Lion แดงว่ะ
เดกอน
เดกอนก็น่าซื้อ เฮ้ย <laughs> ไม่อยากตายไม่อยากตาย ไม่อยากตายไม่อยากตาย
ถอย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 
รอดไหมรอดกันไหม
รอดรอดรอด เปล่าถ้าไม่ชนที่อะไร
ห่วงใครว่ากูเนี่ยอันตรายสุดไอ้
ไม่รู้ไม่รู้
แหมมันน่าฉีดใส่หน้าจริง เจกูยังวับไปไม่ได้10
ไปโดนปะ
วิ เพราะฉะนั้นฟาร์มดีกว่า
เฮ้อ เฮ้อ
วู้ฮู้
Tower's under attack.
วู้ฮู้
โอ้โห
อันตรายจริงแล้วตัวนี้อันตรายจริงนะช่วยด้วย
ระวัง
หนานี้ โอ้
ว้า
พี่เจพี่ท็อปพี่ท็อป โอ้ยใครฟอดกูวะไม่นะ
ร้องไปเรื่อย
Middle tower's taking a beating. Kill spree.
ก็เห็นมึงเดินนำไม่กูนึกว่ามันจะไป skill อะไรสักอย่าง
คือ กูทำกล้าไปงั้นอะแต่แบบ ไม่ได้อยากให้ใครมาผลักจริงๆอะ
ไม่ต้องทำทีหลัง
เลเซอร์แบบดูดพี่ท็อปเต็มพิกัดเลยนะเมื่อกี้
แล้วมึงเดินนำหน้ากูนี่นะนำหน้าเจมส์ด้วยนะไอ้
เร็วเฉยๆเกมนี้กูวิ่งเร็วเฉย
กูก็นึกว่า
โอ้ย
ออกไปก่อนตัวหนึ่ง
ๆโอ้ยเห็นตัวเองไปแล้วกู
ว้า
มีเงิน 4,000 แล้วว่ะจู่ๆก็จู่ๆโคตรรวย
โอ้ย
อีเทเลนก็น่าซื้อบลิงก็น่าซื้อ โอ้
โอ้ ข้างหลังข้างหลัง
น่ากลัวจัง
กำลังกลับมา
น่ากลัวจังเลย
ช่วยพี่ท็อปช่วยพี่ท็อป
โอ้ my god เจมไม่ต้องช่วยกูต้องช่วยกูต้องช่วยกู
เอ้ย
ไป เรียบร้อย
ฉันเอง
And that is a triple kill.
EAM เป็
เปิดไปก่อนเลยอุ้ย
อุ๊ยเอา มึงกดมันตัดช่วยมันไอ้
อะไรวะไอ้มันตะแม่ง cancel ด้วยเหรอวะ
Over to your top tower, but your structures
ไงดีว่าเอไม่อยู่
เปิดไฟเลยไหมเนี่ยไม่อยู่ 2ตัวแล้ว
ว่านพี่ว่านไปเลยพี่ว่านเดินเดิน
เปิดไฟเลยเปิดไฟเลย
นะพี่ว่าน
ยิงตัวหลังไปโดนตัวไม่ใช่ดิ
เอา ทำไมเขาลั่น BKB ด้วยเหรอวะ หรือว่าเจมไปทำอะไรเขาวะ
They say history is written by the victor.
เลี้ยงกูจะฉีดกูจะฉีด
You might save yourself a writing assignment here.
เอา
วัดฟอร์ตัสเราเลย
Connected.
มึงเห็นอะไรที่กูไหม ตัวจริงอยู่บนปอมันก็เบิร์นงากูไอ้
ตัวปลอมตัวปลอม
ล็อกฟอร์ตาท็อป
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วพอเอ็มมาเริ่มไม่ค่อยอยากวิ่งนำแล้ว
Their middle tower is down.
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วจะมีใครโดนสมัครเข้าบ้านไหมนะ
ออกมาได้เว้ย
The sad thing is, I think they're actually trying.
BKB
แล้ว
BKB
I know. And this is a mega kill.
ช่วยด้วยช่วยด้วย AM เฮ้ยตัวจริงอันเนี้ย
แนวหลังไปแล้วเก็บแนวหลังไปแล้ว
ตัวจริงตัวจริง
ตัวจริงตัวจริง
แต่ฉันไม่กล้าหันหน้าหามันอีโรคจิตอีบ้า
อุ้ยกูจะผลักมึงมาทำไม
มันใช่เหรอเพื่อนมันใช่เหรอ
Triple kill.
Thy life's weight in mana
นี่คือเกิดอะไรขึ้นบ้างวะ
มันอันติมึงแล้วโจตาย ภาพที่กูเห็น
กูทิ้ง
ฉันสตันตัวเอง
เกิดขึ้นได้เกิดขึ้นได้
แบบ
Tower's taking a beating.
ไม่ตาย
อย่าเข้ามาใกล้กู นี่ไง
ว้าว คอมโบอ่ะ
Your middle tower might need a little
หาอยู่
กล้าตาย
ต่อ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 
ต้องบัตรลัดบัตรลัด
เลี้ยงมันเลี้ยงมันเชอะ
คุณก็พูดไป
นี่ฉีดแม่งจะ2,000อยู่แล้ว
ยังไม่พอจะฉีดพวกแม่งยังไม่พอ
มอ
มอ
อ่าทำไมไม่
ไม่โดนมันเลยหรือเปล่า
ฟาร์ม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 
Tower is down.
อ๋อฟาร์มจริงเหรอฉีดทีละ2,000แล้วเหรอ
Yes.
ฉีดโชว์
น่าจะถึงนะ
It's like watching a god.
อุ้ย
Right?
วันนี้
It's godlike.
กิมเมอร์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 
ฮ่า
รอนี่จริง
ตัวแล้วว่าเจมส์
Why not? Look at them go. They are destroying the hell out of this thing.
พอจะกันได้ไหมจ๊ะ ปล่อยไหม
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยมีกันตีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอามันเอามันเอามันได้ลงเออ
Is that a double kill?
ชอบว่ะเวลาเป็นคนเชียร์เนี่ยต่อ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 เออเออเออแบทเชอร์แบทเชอร์โอเค
กันป้อมสองซ้อนว่ะ
จวบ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 
That's a double kill. That was a masterclass in middle barracks.
ยังไงอะ
ผลักแม่ง
ยังไงอะตายบทอย่างเงี้ย ตายบทอย่างเงี้ยยังไงอะ
อ่ะไปต่อไปต่อ
วันยืนหลังวันยืนหลังบัฟให้เพื่อนเลย
Good stuff. Bricks right now.
ตุ้มตุ้มตุ้ม
เอ็ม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 
ไม่ใช่แล้วไอ้ตัวนั้นอ่ะ
ไม่รู้แหละกูตีป้อมอย่างเดียวแล้วไอ้
ทำไมมันเขียววะ
โจโจอย่าให้มันตีเจม <laughs> โจเขียวมัน
Easy มาก ๆ เลยแกกูว่าผลงานกูดีดีนะเนี่ย
จะเล่นไง
แม้จะไม่อยู่ในโผเลยก็ตามทำไมวะ